สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC in Love Official ทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC in Love ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ เอาหมุนหมุนเอาคุณหมอมาแล้วค่ะ คุณหมอพลอยมาแล้ว น้องเพชรนอนได้ลูกน้องเพชรน้องเพชรให้ยาเรียบร้อย คุณหมอพลอยมาให้ยาแล้วนะคะ คุณหมอพลอยมาให้ยาแล้ว น้องเพชรนอนเด้อลูกเด้อ
จึง
หล่านอนเด้อ
จึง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 
นอนนะคะ นอนนะคะ เหลือแต่น้องเพชรนะคะ
ออกมานี้ออกมานี้ลูก
พรุ่งนี้น่าจะได้กลับแล้วค่ะ คุณหมอบอกว่าพรุ่งนี้ก็กลับได
กลับกลับ กลับไป้เก่งจังเลย
เพราะว่ามีหมอดีไงคะหมอพลอยช่วยรักษาอยู่นี่บัมบัมบัมมาละบัมบัมโอ้คุณหมอชนโทรทัศน์ค่ะ
โอ้ยเนาะ
ดึงดึงดึงอะไรดึงดึงดึงอ่ะยิ้มก่อน เอาเรียกแม่ม้าก่อนเรียกแม่จ๋าก่อน แม่จ๋า <laughs> อุ้ย ข้าแต่ยิ้ม เรียกแม่จ๋าก่อน สวัสดีค่ะ
กลับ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 ตัวนี้กลับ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 เลยกลับโอ้
กลับมากลับมากลับมา ประวิตรกลับอู
แกงผู้เดียวเลยเว้ย
้แรงจังว้า
อย่าไปนู่นกลับมานี่กลับมานี่ลูกกลับมานี่
ย มานี่ค่ะมานี่ค่ะ โอ้เหยียบขาคุณหมอโอ้บ่ยอมไม่เฮาบ่ยอมไม่เฮาจับน้ำโอ้ไม่เป็นไรค่ะคุณหมอ
เดินมานี่เดินมาหาย่าดิเดินมาเดินมา
คุณหมอพลอย
เดินมาเลย
หายเร็วๆนะคะน้องเพชรจ้า
โอ้ย
อุ้ยหายแล้วน้องพลอยหายแล้วค่ะ น้องโอ้ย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  เดี๋ยวพาหลานเล่นก่อนนะคะ พาหลานเล่นก่อนนะคะ นี่ เอ้า เอ้า คุณหมอเหนื่อยหรือยังคะ ไปแล้วค่ะโน่น ดึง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  ดึงดึง ดึงดึง โอ้ ดึงดึงตึงอะไรดึงตึงตึงตึงดึงตึงอะไรดึงตึงตึง ตึงดึงตึงดึงตึงตึงดึงตึงดึงอย่ ดึงดึงยาวไว้ยาวดึงดึงดึง ไปแล้ว โอ้ยไปย่างซะนั่นก็เอา
จะไปใส่กับไป
โอ้ย โอ้ยเอาคุณหมอคุณหมออ๋อคุณหมออุบัติเหตุนะคะ โอ้ คุณหมอเกิดอุบัติเหตุค่ะ ช่วยด้วยโอ้คุณหมอคุณหมอชนค่ะ ชนค่ะคุณหมอ เอาคุณหมอเป็นยังอีกคุณหมออยากนอน
เอากินนมกินนมใครอยากนอน
โอ้ยคุณหมอไม่ไหวแล้วค่ะ
แล้วเราปวดนมดิ
โอ้ คุณหมอไม่ไหวแล้วค่ะ คุณหมอก็ง่วงค่ะ คุณหมอง่วงค่ะโอ้หลับแล้วค่ะโอ้ยมาดูพี่เพชร พี่เพชรหลับแล้วนะคะ มาดูพี่เพชรหลับนะคะ พี่เพชรหลับแล้วค่ะ เมื่อกี้ยังมึกมองหันยังมือตาเบิ่งย้ายอยู่ด้วยนี่ ทีนี้หลับแล้ว หลับง่ายนะคะต่อไปก็จะเป็น โอ้โห ต่อไปจะเป็นหมอพลอยหลับนะคะ สวัสดีค่ะ น้องเพชรไข้หรือไอคะ น้องเพชรไม่ไข้แล้วค่ะมีแต่ไอเสมหะค่ะ ตอนนี้น้องอาการดีขึ้นพรุ่งนี้กลับได้ค่ะคุณหมอบอกแล้วหนูมาเอาเสลดออกค่ะ เอาหม่ำมัม
นอนนอนน่ะนี่มา
เอาจ้าก่อนลูกจ้าสวยก่อน
จ้าก่อน
จ้า
จ้าโอ้ยอ่ะ
โอ้ไม่ไหว
อ่ะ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 
คุณหมอ คุณหมอเอานมก่อน
ไป
หมอพลอยแล้วนะ
นอนนอนนอน ย่าก็จะนอนเหมือนกัน
อยู่กับคุณย่านะคะวันนี้
ย่ารอฉีดยาก่อนถึงเวลา
แม่บีทำตรงนี้ให้หน่อยนี่เคลียร์ตรงนี้ให้หน่อยนี่แม่บี
ทำอะไรคะ
นี่ไงเคลียร์ตรงนี้จะให้หนูนอนไหนอะคะ เคลียร์ตรงนั้นนะคะ เคลียร์ให้หนูหน่อย ก้นจ่วยพอดาเพิ่นว่า <laughs> ก้นจ่วยจะง่วงแล้วค่ะ คุณน่ะ โอ้ยคนสวยไม่ไหวแล้ว คนสวยไม่ไหวแล้ว เอาหมอนเล็กๆค่ะ เอาหมอนเล็กๆให้หนูหน่อย เอาถือไว้ให้หนูหน่อย ข้างหน้ากล้องหน้านี่แหละเดี๋ยวจะเอาคนสวยนอนก่อน เติมลงไปตรงๆนะให้เราเปิดฟองน้ำขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็เติมปุ๋ย A ลงไป นอนแล้วนะคะ หนูนอนแล้วค่ะ หนูนอนแล้วนะคะ นอนนะคะ นอนนะคะคนสวย คนสวยจะนอนแล้วนะคะ น้องเพชรหลับแล้วค่ะ น้องนอนง่ายกินง่ายค่ะ คุณย่าก็นั่งให้กำลังใจค่ะ คุณวันนี้คุณย่านอนด้วยนะคะ คุณย่านอนด้วย
หลับแล้วหลับแล้ว
หลับแล้วค่ะ
เด็กๆหลับแล้วเดี๋ยวผู้ใหญ่ก็นอน
เหลือแต่ผู้ใหญ่คุณย่าไปฉีดยาก่อนนอน ฉีดยาก่อนนอนนะคะ ขอบคุณค่ะ หายแล้วจ้า24เจอกันที่กทมค่ะ คนสวย คนสวย ก็จะไปมาประมาณนี้แหละค่ะ3 4 5คนเหมือนเดิมนี่แหละ1 2 3 4 5จะเดินทางไปกทมนะคะ เพราะว่าหนูไม่มีไข้หนูไม่มีอะไรนะคะหนูมาเอาเสลดออก คุณหมอให้กลับได้แล้ว พรุ่งนี้ก็กลับแล้วค่ะ หลับง่ายบ่มุกเจ้าวะนะ น่ารักจัง หลับนะคะลูกหลับตานะคะ พี่พลอยหลับตานะลูกพี่พลอยหลับตาเลยค่ะ พลอยหลับตานะคะ หอมจังเลยหอมหอม หอมจังเลย ยิกแก้มคอยยิกแก้มคอย หมุนมือคน โอ้น่ะอะนุงหนออะนุงหนออะนุงหนอ คนน่ะมือมาบ่ายเฮา
เมื่อแล้วเข้าเดียว
เหมือนน้องแอนนะคะเหมือนน้องแอนน้อยๆนี่ เนี่ย พี่พลอยจะเหมือนน้องแอนตั้งแต่ตอนเป็นเด็กๆแต่ว่าพี่แพรวจะสวยค่ะสวยแบบ สวยสวยแบบตาสวย หน้าสวยแต่คนนี้น่ารัก อ๋อ อึ๊บ ค่ะ จ้านอนนะลูกนอนนะ นอนนะคะ นะคะนี่อะค่ะ นี่คือน้องเขาหลับแล้ว น้องเขาจะอยู่อย่างนี้ค่ะ ถ้าเขาง่วง อะไรก็เอาไว้ไม่อยู่ เขาจะนอนเลย อ๋อ <laughs> วิไลวันเพิ่ง ดูทุกมือเลยขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ อันนี้หลับแล้วนะคะ ตอนดึกดึกดึกมากเขาสิหมุนใส่กันพี่น้อง เขาสินอนหมุนหมุนหมุน เขาหมุนแล้วเขาสิจับกันบ่เขาอัน ช่วงนี้คือเขายากแน่จังน้อยเพราะว่า เขายังกลัวคุณหมออยู่ เขายังกลัวคุณหมอเขายังตกใจอยู่นะคะ
<laughs> เหมือนคุณยายเหมือนแม่แอนขอบคุณค่ะ อันพี่น้องเอ้ยหัวข่อยบ่ได้หวีจักเทียมันข่อยหวีแล้วหลานก็มาหยุมหยุมหัวข่อยคือเก่า <laughs> ฮักแล้วพี่น้องเอ้ยคุณย่าเพิ่นก็บ่ถิ่มเด้คุณ ก็มีความสุขนำลูกนำหลานได้หัว ความสุขของผู้เฒ่า เบิ่งซุมื้อ ขาดเต่าแฝดบ่ได้เลยค่ะแม่แตนอุ้ยขอบคุณค่ะ
เสียงเงียบ มันเปิด
ก็หมุนเขาอยู่ตรงงอก
เพิ่นเฮ็ดถั่วงอก ขอให้หายไวๆนะคะ
ว่ามันดังแห้งแต่ว่า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ นอนง่ายมื้อเจ้าเบิ่งเอาโลด เขาเป็นเด็กที่ไม่งอแง ตอนก่อนสิมาหาหมอน่ะ ง่าย ง่ายทุกอย่างแต่ว่า อันผู้เฮาเป็นผู้ใหญ่นี่เฮาฟังแล้วมัน
ยังไม่กินผัดไทยเป็นไง
เด็กน้อย เด็กน้อยมันสิเป็น คอกแคกๆจังซี้แหม
กินเลยจ้ะ
เวลาเขานอนแล้วเขาสินอนบ่สนิท เขาสิไอไอแล้วเขาก็สิ ฮากจังซี้แหมก็เลยว่าโอ๊ยบ่ไหวดอก พาน้องไปหาหมอซะสมมุติว่าแอนบ่อยู่บอยบ่อยู่แม่ก็สิพามา ก็ยังมีย่าอยู่มานำจั่งซี้ หมู่ป้ารัดป้ารัด ป้ามัด ป้าวิทย์กลับแล้วสารคาม มาอยู่นำกันเมิดมื้อมื้อนี้ นายนาสวัสดีค่ะแม่ฤดีรับแล้วค่ะ น้องรักน่ารักค่ะ สุดารัตน์โอ้ยอ่านไม่ทันขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะที่เอ็นดูหลานๆเลี้ยงซอยกันพี่น้องเฮาเอาบุญพี่น้องเอ้ย เลี้ยงซอยกันเฮา วันนี้ก็ขอบคุณ แม่ไก่นะคะภูเวียงขอบคุณแม่ติ๋มขอบคุณแม่เต ที่ซื้อไก่มาให้ย่า ยายยายทานกันค่ะ ขอบคุณ ที่นี่ตอนเย็นนี่ก็แม่ติ๋มก็สั่งผัดไทยมาให้กินอีก5 กล่องขอบคุณค่ะ ยายแต่ก็น่าจะเข้ามาอยู่ น่ารักค่ะขอบคุณค่ะ ยายไลฟ์ทุกวันนะคะรออ๋อค่ะ <laughs> ถ้ายายมีเวลาว่างยายก็จะไลฟ์อย่างนี้เพราะว่าวันนี้ไลฟ์ไม่ได้เพราะว่าญาติน้องเขาเยอะมาก มีแต่คนมาเยี่ยม น้องมีนาก็มา น้องมีนากลับไปแล้วกลับไปห้องแล้ว เห็นน้องนอนก็กลับ เพิ่นติดน้อง <laughs> จอบเบิ่งแต่คลิปหลาน เดี๋ยวสิได้เห็นอีหยังหลายๆ อยู่ พากันอัน ประวิตรตัวเพิ่นถ่ายไว้หลายๆ สำหรับมื้อนี้ วันนี้ให้ประวิตรเป็นคนถ่าย แม่แตนเป็นคนเอาหลานนะคะวันนี้ แต่ว่าข่อยนอนที่นอนอันนี้ข่อยละปวดหลัง มื้อแลงสิได้นอนพื้น ตอนนี้ก็จะอยู่กับย่ากับตากับยายกับยายบีนะคะ ห้าคน หกคน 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 ขอบคุณยายนะคะ ที่ไลฟ์ให้ดูค่ะ เบิ่งลูกมื้อเจ้าเบิ่ง อันนี้ฮอดยามข่อยกินข้าวได้บาดนี่ ใช่แต่ว่าแม่นตกหลุมรัก โอ้ย มันยายแต่มาแล้วสองมื้อแล้ว ถ้ามาเอาหลานซอยอยู่นี่ล่ะ <laughs> หลับละ บัดนี้ตี 4 ตี 4 ก็สิเริ่มงดอาหาร งดนมให้น้องเพชร เพราะว่าน้องเพชรต้องไปทำเสลดออก แล้วก็ไปพ่นยา ดีขึ้นมากค่ะพี่น้อง ดีหลาย โอ้ย เอา <laughs> แม่ติ๋มเข้ามาดู หลับแล้วค่ะแม่ติ๋ม เบิ่งเปียงหุ่น เบิ่งหลานน้อยเจ้าหุ่น พากันยู้ เบิ่งหั่นยู้ อัน เพิ่นเอายาฆ่าเชื้อมาให้ ยู้อ้ายว่าซั่น ยู้น้อง น้องกับอ้ายยู้กัน <laughs> ข่อยหัวนำ มีความสุข โอ้ย เอาผ้าปกบ่ได้ค่ะพี่น้อง เหี่ยแตกเหี่ยแตน เพราะว่าอันห้องเนี่ยเขาจะเปิดแอร์พอดีพอดี คุณหมอ ไม่ได้เย็นไม่ได้ร้อน แบบว่าไม่ต้องห่มผ้าก็ได้ เด็กน้อยสองคนนี่เขาสิเป็นคนฮ้อน ถ้าห่มผ้านี่สิดิ้นเลยทันที มาเบิ่งเหี่ยนี่ เหี่ยบักหลายคัก นะคะ ถ้าเบิ่งเด้อนั่น คนนั่น เหี่ยหัวนั่น นั่นที่ห่มผ้าอยู่นั่น จะได้เอาผ้าออกเด้นั่น เขาเป็นคนขี้ร้อน ขอบคุณนะคะ น้องแนน คุณปราณ คุณสุมาลี คุณประดิษฐ์ หายไวๆ เอ้า อีหยังเนาะ ยานี่ ชะ อีหยังนี่ โชติยาติ มันหยัง ภาษาอังกฤษข่อยบ่ได้อ่านโดนแล้วเด้เนาะ ข่อยบ่ได้แปลภาษาอังกฤษโดนแล้ว น้องเพชร แซ่บเด้อันผัดไทยอ่ะ
ฮะ แซ่บอยู่แต่ว่าหมู่ข่อยกินข้าว
จะกินยัง
กินข้าวกับหมู่เพิ่น
ติ ข่อยยังบ่ทันได้กินนะข่อยก็เลยสิกินผัดไทย
มันถึงเวลากินของ2 ทุ่มยังกิน ตั้งในทุ่มนะก็สิแตก
อ๋อจะไปกินข้าวก่อนแล้วเด็กๆอยู่นี่นะคะ
ไปกินแม่เจ้า
เด็กๆนอนแล้วก็จะเหลือแต่ผู้ใหญ่ ขาออก ขาออกจากยาย คุณหมอว่าให้บ่ให้กินนมขวดด้วยค่ะต่อไปนี่คุณหมอว่าให้กินหลอดให้กินกระป๋องมัน ปากจังสีงามเพิ่นว่า เพราะว่าน้องเพชรนี่ต้องไปเป็นนางสาว คนสวยอยู่แล้ว <laughs> ปากเมียกขลานเนี่ย เมื่อก่อนจะพากันหอมก้อนนอนบัดนี้อึบอุ้ย อึบอุ้ย อุ้ยพุ่นดากเพิ่น คันนอนเราบ่เป็นหยัง นอนเหรอ รับเหรอ นะ
ทำให้ยังเป็นนั่นไม่นอนดีๆ ก็นอนบ่หลับ
<laughs> หอมกันพี่น้อง หอมคนก่อน หอมคนนี่ก่อน เออน่ะเฮีย มึงจะว่าของคอยติ เฮียเพิ่น <laughs> โหยาฆ่าเชื้อมึงหันหัวตะแล้ว แข็งแรงไวๆเด้อลูกหลาจ้า คุณสาครขอบคุณค่ะเบิ่งหัวข่อยเลยพี่น้อง แม่นั่นไว้กระดึง ถึงเวลาคุณยายหน่อย ยายฉีดยาแล้วบ่นะ หรือว่าต้องรอเวลา น้องเพชร
หลานนี่แม่ อีนางมันไปได้ตัวอีเมี่ยงนอกอีนี่
ขนตา เบิ่งขนตามีแต่พูดนั่นเด้พี่น้อง
เอาหลาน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 
พ่อกับแม่เพิ่น วันนี้น้องแอนสองงานนะคะเป็นกำลังใจให้ลูกสาว ด้วยนะคะพี่น้อง
ที่เขามาแต่ง แต่งแล้ว
ขอบคุณค่ะ
มันอยู่เมืองนอก
ขาเพิ่น
อยู่กับผัว
เจ้าเห็นขาคนบ่นี่ เห็นขาคน
ได้แล้วเห็นผู้
ขาคนนี่นี่พี่น้อง
ใต้ได้กับผัวเก่า
ยายก็จะ ได้หอมเหรอ ขอบคุณค่ะ <laughs> น่าอาจว่าอยู่ หลวงลุง หลานน้อยเขาอยู่โรงพยาบาลนั่น อัน ราชพฤกษ์ 2 คืนนี่แหละ แม่นบ่ฮึ 2 คืนนี่เนาะแม่เนาะ
จ้า
2 คืน บ่ได้โทรหาบ่นั่น
เจ้ามานอนคืนนึงข่อยมานอนอีกคืนนึงเป็นสองเป็นสามมื้อแลงนี่แหละ
เอา3 มื้อแลงติแม่
เออสามมื้อนี่แหละ
เอา3 มื้อแลงพะนะ กำลังหน้าฟัด <laughs> ยายค่ะ สาคูไส้หมู ค่ะ ขอให้หายไวๆค่ะ มันจะเป็นหลวงลุงหลวงลุงก็จะเป็นหลวงตาเขาตัว ลูกแอนกับบอยนะคะ น้องเพชรน้องพลอยปุริสายนะคะ ช่วยกันทำมาหากิน พี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินหาอยาก เลี้ยงไว้เอาบุญ ลูกหลาน ตาหักคือหยังนี่พี่น้องเอ้ยเป็นตาหักตาสั่งเป็นตาขี้เดียด เป็นตาขี้เดียดขี้เดียด ขอบคุณค่ะคุณสุนทร อะไรคะในตัวเราอ๋อขอให้เต้าค่ะขอบคุณค่ะ เจนจิรา มือใดได้ออกย่ายมืออื่นพี่ มืออื่นคุณหมอมาสิได้ออกอยู่ค่ะ หายไวๆนะเต้าแฝดขอบคุณค่ะ อันมานี่ข่อยฝันว่าข่อยเอ็นปวดเอว ข่อยก็เลยปวดลุกขึ้นมาเอานมให้หลานเมื่อคืนนี่ว่างตี 2นี่ล่ะ เอา ข่อยคือก้มบ่ได้สนะ มานี่ได้ให้พ่อเล่เฮ็ดให้ก็สิได้เอา อันนั่นละบัดนี้ ยาคลายเส้นมากินจักหน่อยกัน ก็สิมัน อุ้มหลานแน่ก็สิมัน อัน นั่นล่ะ อุ้มหลานแน่นอนที่นอนนุ่มๆแน่นี่มันนุ่มเกินไปนี่แต่สำหรับเด็กน้อยมันดีอยู่สำหรับถ้าผู้ใหญ่นะมันสิลุกลงไปเห็นไหม ไปพามันเจ้าไปกินข้าวบัดนี้ อึ๊บ ให้นอนหลานนอนซะบัดนี้ น้องเพชรได้อยู่ต่อค่ะน้องเพชรได้อยู่ต่อ แต่ว่าน้องพลอยออกแล้วน้องพลอยออกวันนี้แหละ อึ๊บ ลุกง่ายก็เก่าอยู่ นอน นอนเบิ่งหนัง